เราคงต้องเริ่มต้นนะคุณผู้ชมเราทำปลาดอลลี่ทอดกรอบก่อนเรื่องต้มโคล้งมันง่ายมากทอดให้กรอบนะคะ
ค่ะ
น้องฟิล์มต้องใช้แป้งโกกิค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องสอนศิลปินเข้าครัวค่ะเพราะว่าร้องเพลงเก่งอย่างเดียวเนี่ย
ลองอย่างเดียวค่ะ
บางทีแฟนคลับมาหาถึงบ้านต้องทำกับข้าวเลี้ยงเขา และอีพวกจานเดียวแบบนี้แฟนคลับจะปลื้ม กินเสร็จแล้วก็เฟี้ยงชามโฟมทิ้งแล้วก็ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะค่ะนะคะใส่แป้งหนึ่งถุงกับน้ำเย็นนะคะ คนผสมง่ายดูเหมือนง่าย
ดูเหมือนยากค่ะ
ดูเหมือนแค่นี้ละลายแป้งนะคะน้องฟิล์มยังบอกดูเหมือนยากแล้วจะทำอะไรกินคะหนู
เจียวไข่ค่ะอาจารย์
เจียวไข่เออชีวิตนี้จะกินไข่จนวันตายเลยนะ เอาล่ะเราคนผสมแป้งเอาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในกระมังนี้เราก็จะเตรียมเกล็ดขนมปังก็โกกิเหมือนกันคือเนื้อปลาดอลลี่มันเนื้อปลามันอ่อน
ค่ะ
วันนั้นเวลาเราทอดมันจะไม่เหลือเนื้ออะไรเลยเราก็เลยจัดการทอดแล้วคลุกเกล็ดมันจะได้ดูพองๆกรอบๆชวนรับประทานใช่ไหมคะ น้ำมันร้อนหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะลองเอามือ
เธอเธอลองสิคะนี่เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะคะ เนื้อขาวสะอาดเดี๋ยวนี้เขานิยมนะเขาบอกว่ามันทำง่ายกินง่ายทำอะไรมันก็พอกินได้อร่อยจุ่มในแป้งโกกิเสร็จแล้วก็คลุกในเกล็ดขนมปังโกกิอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็หย่อนลงไปทอด อ่าน้ำมันก็เริ่มจะร้อนแล้วเห็นไหมคะ มันไม่ถึงกับฟุบขึ้นมาเพราะเราไม่ได้ทำปลาต้องโก
ค่ะ
เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจุ่มชิ้นต่อไป
ต้องรอมันลอยอีก
รอมันลอยกันสักครู่หนึ่งค่ะพอมันเริ่มจะเหลืองนี่เธอค่อยสะกิดมัน เพราะตอนนี้ถ้าเธอไปสะกิดใช่ไหม แป้งมันยังเปียกๆอยู่มันก็จะติดที่ทัพพีเธอไปด้วยอุ้ยกระเด็น อืม
เสียโสม
นิดดิ่งไม่เป็นไร เวลาทำอะไรเกี่ยวกับทอดๆเนี่ยถึงได้ต้องระวังอาจารย์ถึงกลัวศิลปินจะโดนเพราะฉันรู้ว่าพวกเธอเข้าครัวกันเก่งเก่ง
เข้าทุกวันเลยค่ะ
เออเข้าไปกินใช่ไหม
แล้วก็ออกมา
แต่ไม่ได้เข้าไปทำเนาะ
เคยดูอาจารย์แต่ในทีวีโอ้วันนี้โชคดีจังเลย
ใช่ไหมตอนนี้เธอก็เข้าครัวเป็นแล้ว
ได้มา ดูทำใกล้ๆเออ
ปกติเราซื้อกินอย่างเดียวเหรอ
ซื้อค่ะ
หรอ
หนูก็เจียวไข่เป็นอย่างเดียวอะค่ะ
โอ้ก็ยังดีนะยังเอาตัวรอดได้นะ
ได้นะ
เออจะว่าไปไม่ใช่ไม่เป็นอะไรเลยนะ
อืม ช่วยอาจารย์ทำเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยนะคะยิ้มไปค่ะเดี๋ยวปลามันไม่สวยนะคะต้องยิ้มไว้นะคะ เห็นไหม พอดีเลยเก็บ เปิบถ้าหากเวลาเธอชำนาญแล้วเธอจะใช้อันนี้คีบได้เวลาทอดสะดวกแต่ถ้าไม่ชำนาญบีบแรงไปในปลาจะแตกหักใช่ไหมคะ
ลองได้ไหม
ก็เนี่ยเอาดูสิคะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยพอเห็นมันชิ้นใช่ไหม
อ่า
เริ่มเหลืองเธอก็กลับข้างพอชิ้นนี้เริ่มเหลืองใช่ไหมคะเห็นไหมกลับข้าง
น่ากิน
อ่ะ ลองหยิบดูสิ ลองได้ไหมคะ
มันเบี้ยวอ่ะอาจารย์
ใช่ไหมล่ะไม่ได้ถ้าเธอไม่ถนัดเนี่ยเห็นไหม
เออหนูลอง
ค่อยๆอุ้ยตายเก่งจังเลยอ่ะอุ้ยพอเป็น
ได้สองสองอันเลยทีเดียว
สองอันติดกันมาเป็นยวงเลยอ่ะชิ้นนี้สิ
อันนี้ยังไม่
อันนั้นจะปล่อยไว้ก่อน อ่ะชิ้นนี้กลับสักหน่อยหนึ่งอ่ะปล่อยค่ะอ่า
อ่า
คุณผู้ชมประเดี๋ยวเราทอดปลาเสร็จเราจะตักขึ้นซับจนกระทั่งปลาเนี่ย แห้งนะครับไม่มีน้ำมันและเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำต้มโคล้งรสแซ่บกันนะคุณผู้ชม สำหรับวิธีการทำน้ำต้มโคล้งแซ่บนะคะอันนี้เป็นน้ำซุปไก่ใส่โครงไก่ต้ม
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาใช่ไหมคะจะให้หอมก็ต้องรากผักชีสักสองราก ใส่ตะไคร้บุบพอแตกหย่อนลงไปนี่น้ำต้มโคล้งใครๆเขาก็อยากได้นะว่าแซ่บๆก็ทำยังไงเอาข่าไปเผาซะก่อน
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
เห็นไหม
อืม
เสร็จแล้วก็มาเนี่ยมันจะหอมมากเลยน้ำข่าเผาหอมแดงก็จัดการเผาๆซะก่อนแล้วก็บุบๆถ้าจะใส่สดก็ได้นะ ใส่ลงไป
หอมแล้ว
ใบมะกรูด ก็ฉีกฉีกเฟี้ยงลงไป นะคะอันนี้เป็นน้ำตาลกรวดไม่ใช่
อันนี้สารส้ม
บ้าน้ำตาลกรวดอย่า แหนสันส้มใครจะมากินสันส้มวิทาจักเลอย่า
มันเหมือนสารส้ม
อันนี้ก็เกลือป่น ใส่เกลือป่นนะเราไม่ค่อยใช้น้ำปลานะสำหรับการทำต้มโคล้ง เห็นไหมคะ ช่วยอาจารย์เยอะเลยใช่ไหมคะเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเพราะว่าฉันทำมาดีแล้วเดี๋ยวเธอกิน
อืมเหนื่อยมาก หนูลุ้นเนี่ยค่ะลุ้นอยู่
ตอน นี้ก็ซอสปรุงรส ที่สำคัญฉันใส่พริกป่น
อย่าบอกว่าใส่หมดนี่นะคะ
หมดนี่
ถามจริง
เธอไม่กินเผ็ดเหรอ
<laughs> ไม่กินเผ็ด
อ่ะงั้นฉันใส่ครึ่งหนึ่ง พอแล้ว
แล้วมันจะอร่อยไหมอะคะ
ก็เธอเป็นคนไม่กินเผ็ดอะ
เดี๋ยวคนอื่นทานไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ทานไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวเธอทานไม่ได้เราทำให้เธอคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของความเผ็ดในพริกป่นใส่มากน้อยตามใจชอบโอเคปะ
ยอมยอมยอม ได้ค่ะได้ โอเค
เดี๋ยวดูสิตายตายแล้วดูสิ มันดูน่ากินแล้วเห็นไหมเคี่ยวไปเรื่อยๆถ้ามีเวลาเรา
เออจริงๆก็ไม่ได้ดูยากอะไรมากมายนะคะ
ไม่ยากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำต้มโคล้ง ใช่ไหมอาจารย์ว่ามันก็โอเคแล้วนะ
หอมแล้วด้วย
หอมมากเลยทีนี้ตอนรับประทานนะคะ น้องฟิล์ม
ค่ะ
อาจารย์จะลวกเส้นหมี่หนูจะเอาเป็นเส้นเล็กก็ได้ นะคะหรือหนูจะทำเป็นอะไรก็ได้ถ้าผักเนี่ยอาจารย์ก็ใส่ผักของหนูมีผักอะไรมีผักกูด
ผักกูด
มีผักอะไรนะที่ยอดหงิกๆแล้วเขารับประทานกันสดๆอ่ะ
ผัก
ผักเหนียง
ผักเหมียงค่ะผัก
ผักเหมียงเออผักเหมียงคุณผู้ชมหมูอร่อย
มันมันจะเรียกได้คนละคนละที่นะคะถ้าแถวชุมพรก็จะเรียกผักผักเหลียง
เออ ผักเหลียง
แถวอ่าพังงาก็เป็นผักเหมียง
ตรงไปใต้แล้วก็ผักเหมียงเออยอดมันเอามาผัดกินก็ได้กินสดก็ได้
ใช่
กับ
ผัดกับไข่
เขาอยู่เป็นเขาเรียกข้างจานสำหรับขนมจีนก็ร้อยนะ
ร่อยร่อยร่อย
ร้อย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 อย่างแรงร้อยอย่างแรงเสร็จแล้วพอเดือดเดือดใช่ไหมคะ
เออเออเออ ค่ะ
เราก็จะมีมะนาวเผื่อใครจะเพิ่มเติมบีบเองแล้วก็มีผักชีสำหรับโรยนี่เป็นผักชีฝรั่งใช่ไหมคะ
มันหอมเหลือเกิน
มันหอมเหลือเกินเวลาจะรับประทานคุณผู้ชมต้องน้ำกำลังเดือดเดือดเพราะว่าเรามีผักกระเฉดอยู่มันจะได้ฟุบลงไปเลยเห็นไหมคะ ดูสีสันสิ คุณพระคุณเจ้าเป็นน้ำต้มโคล้งที่ดูน่ากินมาก
แซ่บ นี่ถ้านี่ขนาดใส่แค่ครึ่งเดียวสียังขนาดนี้
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเอาปิดไฟอ่ะเอาคีบเนื้อปลาสักสองชิ้นวางเลย อ่าสักสองชิ้นอุ้ยตายให้ปลาสองชิ้นเป้งเป้ง
ว่าสิ
วางไปเลยค่ะอีกชิ้นหนึ่ง อืมตายแล้ว
เปิดร้านขายได้เลย
ค่ะผักชีโรยๆสักหน่อยหนึ่งหอมๆเสร็จแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง
ไม่ยาก
โอ้ยร่อยแรงร่อยแรงร่อยแรงเอาอย่างนี้คุณผู้ชมมันต้องรีบรับประทานเดี๋ยวให้น้องฟิล์มเขาชิมก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นอีกทีนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม